เป็นหยังคือเป็นคนใจจืดใจดำแท้ เหรียญหมดครับ เพิ่งแต่ได้เติม โอ๊ยพี่แค่นี้ก็เยอะแล้ว เป็นหยังคือเป็นคนใจจืดใจดำ หึ ก็เบิ่งแนวเดียวตั่ว จ้า ก็ได้แค่เบิ่งอะ เคาะใจให้แหน่ ก็ได้แค่เบิ่งนั่นล่ะ บ่ได้จับต้องดอก ก็ได้แค่เบิ่งนั่นล่ะ ผมเพิ่งมาดูรอบแรกเด้อครับ ก็บ่ได้ซีเรียสไง เพราะว่าได้แต่เบิ่ง หมายถึงคนอื่น หมายถึงคนอื่น สิลงไลฟ์แล้วเด้อ สูมันคือหม้องใดสู กูถามแหน่ ขอร้อง ก็เหงาก็หยัง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สอมาร์ค บ่วะ อ่านถูกบ่นี่ ฝากเคาะจอเคาะใจให้แหน่ทุกคน มีขอบคุณดอกกุหลาบ5ดอกค่ะ เห็นบ่เขาน่ะ น่ารักขนาดไหน คนส่งดอกกุหลาบให้น่ะ เขามาเบิ่งแล้วก็ส่งแหน่เด้อ เขาเบิ่งแล้วก็ส่งแหน่เด้อ คือจ่มแท้มื้อนี้ มื้อคืนแฮ่งจ่ม มื้อคืนแฮ่งจ่มสิบอก มื้อคืนน่ะ จ่มหลายกว่านี้อีกมื้อคืนน่ะ เทิงจ่มเทิงด่า สาวเลี้ยงไก่เหรอครับ ใช่ค่ะ เลี้ยงก็ซุมื้อนี้บ่ค่อยได้ยุ่งกับไก่ดอก ถ่ายซื่อซื่อ อยู่แต่กับกระต่าย เออ มื้อนี้ว่าสิเอากระต่ายมาไลฟ์สดว่ะ ลืมไปเลย ลืมไปเลย เก็บไว้ท่าจ่มมื้อหน้าได้ไหม มื้อหน้าก็ต้องจ่มใหม่ไง มื้อนี้จ่มไปแล้ว มื้อหน้าก็จั่งจ่มใหม่ ตั่ว มื้อหน้าจ่มใหม่ ธรรมดาล่ะ คนบ่มีฟงมีแฟน ก็โสดก็หยัง ก็บ่กดใจเด้อสู คนดูก็ดาย คนปั่นไปไสเบิดวะ บ่ใช้เวลาบ่วะ คือน้องฝนหม้องใดวะสู เขาผู้บักงามหนึ่ง ผู้ใดมีแฟนอยู่นี่ บ่จัก บ่จักคือกัน สิลงไลฟ์ล่ะ ลงไลฟ์ก่อนเด้อทุกคน มื้อนี้บ่มีคนเบิ่งเลยว่ะ มื้อนี้บ่มีคนเบิ่งเลยเนี่ย คนเบิ่งไปใดหมดเนี่ย แล้วแต่มื้ออีหลีวะ มื้อใดบ่ตั้งใจนะ ไสบอกว่าสิเข้ามาบง แม่น ไสบอกว่าสิเข้ามาบงมาเบิ่งกันทุกคน มื้อคืนน่ะ ไสบอกว่าสิเข้ามาบงมาเบิ่งกัน ไปไสเบิดล่ะ มื้อนั้นละว่าสิมาบงมาเบิ่งกัน ไปไสเบิดแหละ คันข้อยบ่เหงาข้อยบ่มาไลฟ์ดอกเด้อ ข้อยก็คนมันบ่มีคนคุยนะ บ่มีไผเว้านำเอ้า แต่อยากให้คัก บ่มีไผเว้านำ ขอบคุณใจส้มค่ะ ตาลีโตนว่ะ บ่มีไผเว้านำเอ้า ตาลีโตนคัก บ่มีคนเว้านำอะ ตาลีโตน เจ้าบ่ลีโตนข้อยแหน่ติ ข้อยบ่มีไผเว้านำเลยเดะ บ่าวต้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เม้นได้เด้อ ข้อยบ่กัดดอก เม้นคุยกันได้ คือมิดคือมีแท้น้อมื้อนี้ เม้นบ่ขึ้นบ่ หือ บ่เห็นเดะ บ่เห็นเด้อ อยู่อำเภอใดครับ อยู่อำเภอมหาค่ะ เม้นไปแล้วมันบ่ขึ้น บ่เห็นนะ บ่เห็นเดะ บ่มีเลย บ่มี ช่างมันซั้น บ่เห็นน่ะ โอ๊ย ข้อยลงไลฟ์เดะบัดนี้ ข้อยลงไลฟ์เด้อบัดนี้ คนดูเสียหมดล่ะ คนเบิ่งบ่อยู่แล้ว ไปไหนหมดวะ